ามามามาจองก้ากันมามามาจองก้ากันจองได้ทุกวันก้าฉันสวยดีมาจองก้ากันวันนี้มาจองก้ากันวันนี้ก้าแถมมักมีของแจมกมากมายจองได้ง่ายสบายอุลามามามาจองก้ากันมามามาจองก้ากัน มามา,มาจองกะกันมามามาจองกะกันราคาต้นกระดาษประจำเดือนธันวาคม2567กล้ารับในเดือนธันวาคมสายพันธุ์ K7 และ K62 ราคาต้นละ3.5บาทสายพันพธุ์ PT911 ราคาต้นละ4.5บาทกล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ2.5บาทสายพัน PT911 ราคาต้นละ3.5บาทกล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมีนาคมสายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ3.5บาทสายพัน PT911 ราคาต้นละ4.5บาทสนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา โปรโมชั่นต้นกระดาษสำหรับสมาชิกที่ Walk in เข้ามาซื้อที่จุดสาขาจุดรับกล้าเท่านั้นสายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ3.5บาทซื้อ100ต้นแถม20ต้นเฉลี่ยต้นละ2.92บาทสายพัน TT911 ราคาต้นละ4.5บาทซื้อ100ต้นแถม20ต้นเฉลี่ยต้นละ3.75บาทซื้อขั้นต่ำ100ต้น คต้ามีทั้งหมด300,000ต้นกล้ารับในเดือนวันที่1ถึง25ธันวาคม2567ครอบครัวต้นกระดาษลงทะเบียนได้ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองขั้นตอนที่1จิ้มที่คำว่าลงทะเบียนจากนั้นกรอกที่อยู่อีเมลของท่านกำหนดรหัสผ่านขั้นต่ำ6หลักและทำการยืนยันรหัสผ่านของท่านอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดแล้วกดถัดไปจากนั้นให้ใส่ข้อมูลอุปกรณ์ตัดไม้ของท่านจำนวนแรงงานตัดไม้จำนวนรถบรรทุกไม้จำนวนรถไถจำนวนรถขีบหากไม่มีให้ติ๊กคำว่าไม่มีอุปกรณ์แล้วกดต่อไปหลังจากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วกดต่อไปจะขึ้นให้ท่านไปยืนยันที่อยู่อีเมลขั้นตอนที่2เข้าไปอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้เปิดอีเมลที่มีชื่อว่า CDS Wood แล้วจิ้มคําว่าที่นี่ระบบจะขึ้นว่าท่านได้ยืนยันเรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่3กรอกอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ป้อนรหัสผ่านกดเข้าสู่ระบบจากนั้นอ่านเงื่อนไขาการให้บริการเมื่ออ่านครบถ้วนกดยอมรับขั้นตอนที่4เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างให้จิ้มที่กรอบสี่เหลี่ยมตามรูปกดคำว่าเปิดกล้อง ให้ท่านนำบัตรประชาชนมาวางให้อยู่ในกรอบแล้วกดกากระบาดออกหลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน13หลักใส่วันเดือนปีหมดอายุของบัตรแล้วกดบันทึกข้อมูลระบบจะขึ้นหน้าจอว่าท่านบันทึกข้อมูลสำเร็จกรุณารอการยืนยันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวต้นกระดาษ ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายง่ายขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบเมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณจะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณสามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียงค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหาสถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วยเมื่อกดที่พาฉันไปทีจะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือกเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ I keep crying cứ tào một thân lần ba vân bôn vừa phải là phân là nơi tao thái tao thái quyển sinh năm đó tao con การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบไปที่เมนูการเสนอราคาไม้หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยันให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้งหากมีเวนเดอร์แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มีเวนเดอร์ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูลเวนเดอร์เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไมา้แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไมา้ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆแสดงอยู่ที่หน้าจอสามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหาเมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอจากนั้นกดบันทึกให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยันเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้งจนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น ข่าวดีเปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขาดับเบิลเอไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสเดาเทียมสนทะเลสนปฏิพัทธ์กระถินรงกระถินยากระถินเทผ้าใยบ้านมาปราบบ้านเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน6นิ้วความยาวไม่เกิน1.5เมตรย้ำไม่รับซื้อไม้โครงไม้งามไม้ายไ,ไม่และไม้ติดกฎหมายทุกชนิดสนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขาดับเบิลเอพบกับรายการ Facebook ไลฟ์สด ดับเบิลเดย์12.12โปรโมชั่นกล้าต่างๆวันที่12เดือนธันวาคม2567เวลา14นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ มันฉันก็ยอมความจนมันา่ักลัวบ้านเมื่อก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพงแตกต่างกับท,ท่าแรงมันถูกลงไปทุกทีแต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็กดตายความครัวที่บ้านกูอยู่อย่างไงกูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ ชีวิตกูตกน้ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครหมอ,อยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่ฟู้ก็ไม่มีกินเฟสตังกูจะไม่มินครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม่วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาหรือกับเป็นผู้ดี คำว่ายอมแพ้แม้ตอนนี้จะไม่ชนะไม่มีคำว่าอ่อนแอแม่วันนี้จะมีน้ำตาลังจนฟ้าไร้ทางออกก็จะพังกําแพงออกไปวันพรุ่งนี้มีคำตอบปล่อยชีวิตดินรนกันไปความจนมันบีบบังคับให้เป็นเหล็กราคาแข็งได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นยังมีหูตาขาแข็งเชื่อว่าไม่มีวันอดตายหากรู้จักดจกทนรอความขยันไม่ฆ่าใครตายและกูจะทำให้ลูกดู เิมชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะเพลงแตกต่างกับข้าแรงมันถูกลงไปทุกทีแต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็กดตายครอบครัวที่บ้านกูอยู่ยังไงกูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกําจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมอ,อยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเ พรอบครัวผู้ต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกาีฟกูดีมือกาีนกูดี ชีวิตกูตกน้ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครบอ,อยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่กูก็ไม่มีกินเฟสตังกูจะไม่มินครอบครัวกูต้องกินอิ่มกับไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม่วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงรรมมาาเป็นธรรมดาเมือกับเพลงกูดี

กูตกน้ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครบมอ,อยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่ฟูก็ไม่มีกินเศษส,สตังกูจะไม่มินครอบครัวกูต้องกินอิ่มกับไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม่วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธ มามามาจองก้ากันมามามาจองก้ากันจองได้ทุกวันกาฉันสวยดีมาจองก้ากันวันนี้มาจองก้ากันวันนี้กาแถมมักมีของแจกมากมายจองได้ง่ายสบายอุลามามามาจองก้ากัน,น,นม,กม,กมามา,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 ม,า,ม,ามาจองก้ากันมามา มามามา,มาจองกากกันมามามาจองกากกันราคาต้นกระดาษประจำเดือนธันวาคม2567กล้ารับในเดือนธันวาคมสายพัน K ุ์ K7 และ K 6 2ราคาต้นละ3.5บาทสายพัน PT ์ก้911ราคาต้นละ4.5บาทกล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ2.5บาทสายพัน PT911 ราคาต้นละ3.5บาทกล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมีนาคมสายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ3.5บาทสายพัน PT911 ราคาต้นละ4.5บาทสนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา โปรโมชั่นต้นกระดาษสำหรับสมาชิกที่ Walk in เข้ามาซื้อที่จุดสาขาจุดรับกล้าเท่านั้นสายพัน K7 และ K62 ราคาต้นละ3.5บาทซื้อ100ต้นแถม20ต้นเฉลี่ยต้นละ2.92บาทสายพัน PT911 ราคาต้นละ4.5บาทซื้อ100ต้นแถม20ต้นเฉลี่ยต้นละ3.75บาทซื้อขั้นต่ำ100ต้นโค้ตมีทั้งหมด3,000 0ต้น กล้ารับในเดือนวันที่1ถึง25ธันวาคม2,567ครอบครัวต้นกระดาษลงทะเบียนได้ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองขั้นตอนที่1จิ้มที่คำว่าลงทะเบียนจากนั้นกรอกที่อยู่อีเมลของท่านกำหนดรหัสผ่านขั้นต่ำ6กหลักและทำการยืนยันรหัสผ่านของท่านอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดแล้วกดถัดไปจากนั้นให้ใส่ข้อมูลอุปกรณ์ตัดไม้ของท่านจำนวนแรงงานตัดไม้จำนวนรถบรรทุกไม้จำนวนรถไถจำนวนรถขีบหากไม่มีให้ปิกคำว่าไม่มีอุปกรณ์แล้วกดต่อไปหลังจากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วกดต่อไปจะขึ้นให้ท่านไปยืนยันที่อยู่อีเมลขั้นตอนที่2เข้าไปอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้เปิดอีเมลที่มีชื่อว่า CDS Wood แล้วจิ้มคำว่าที่นี่ระบบจะขึ้นว่าท่านได้ยืนยันเรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนที่3กรอกอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ป้อนรหัสผ่านกดเข้าสู่ระบบจากนั้นอ่านเงื่อนไขาการให้บริการเมื่ออ่านครบถ้วนกดยอมรับขั้นตอนที่4เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างให้จิ้มที่กรอบสี่เหลี่ยมตามรูปกดคำว่าเปิดกล้อง ให้ท่านนำบัตรประชาชนมาวางให้อยู่ในกรอบแล้วกดกากรบาทออกหลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน13หลักใส่วันเดือนปีหมดอายุของบัตรแล้วกดบันทึกข้อมูลระบบจะขึ้นหน้าจอว่าท่านบันทึกข้อมูลสำเร็จกรุณารอการยืนยันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวต้นกระดาษ ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบเมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณจะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียงค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหาสถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วยเมื่อกดที่พาชันไปทีจะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ไง่ายๆ คนข้างหลังต้องสบายยังมีแรงก็ต้องสู้กันไปบางอาจมีทอ้อไม่เป็นไรอย่าพึง้อใจชีวิตยังมีพรุ่งนี้ไม่เคยเจอสอนบทฉันไม่เคยเจอแค่แล้วยังคงตามฝันไอคนที่ดาฉันไม่แล้วแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงปลายฝันมืออย่าพึง้อใจเชื่อว่าต้องมีสักวัน มีเรื่องเล่าจากเด็กชายที่ตามฝันในใสายตาของเขามันก็มีแต่ความหวังจากบ้านนามาแสนไกลขอลองดูจะยากแค่ไหนเขาก็ฟฝันไว้ว่าอนาคตก็ต้องสบายถึงตอนนี้ลำบากเขาก็พร้อมที่จะไปสู่ต่อ รู้ว่าทางมันยังคงอีกไกลและจะไม่ใจฟองชีวิตเดียวมันต้องใช้มันความรวยจนมันมีไม่เท่ากันรู้ว่าตอนนี้ต้องไปให้ถึงฟังอยาแค้นได้เขาก็จะผลควางหลังต้องสบายอย่างมีแรงก,ก็ต้องสู้กันไปบางอาจมีท้อ ไไรอย่าพึงพอใจชีวิตยังมีพรุ่งนี้ไม่เคยเจอส่อนว่าฉันไม่เคยเธอแครแลก็คงตามฝันไอคนที่ด่าฉันไม่แลแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงใกายฝันมืออย่าพึ่งผอใจเชื่อว่าต้องมีสักวัน เก็บมาชีวิตเดียวมือก็ต้องใช้ซะฝันให้ไกลไม่ได้ไปถึงเอาให้มันสุดปลายฟ้าครั้งอัดเหนื่อยท้อล้าไม่โชคชะตาไม่เข้าข้างกันเตือนตัวเองเสมอว่าหยุดไม่ได้และใครจะด่าก็ะช่างแม่งมันพ่อแม่ของกูยังไม่สบายจะไม่มีใครมาหยุดกูได้ก็นอกสักจากความตายแม่ฟ้าจะมืดมิดหนงไทยังอีกไกลกูเชื่อเสมอสักวันต้องถึงปลายทางที่กูนั้นเคยฝันไว้ ชีวิตเดียวมึนต้องใช้มันความรวยจนมันมีไม่เท่ากันรู้ว่าตอนนี้ต้องไปให้ถึงฟัง อยากแค้นในเขาก็จะหมดงหลังต้องสบายยังมีแรงก,ก็ต้องสู้กันไปบางอาจมีข้อไม่เป็นไรอย่าพึงพอใจชีวิตยังในพรุ่งนี้ไม่เคยเจอสนว่าฉันไม่เคยเธอแคร์แล้วยังคงตามฝันไอคนที่ด่าฉันไม่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงใกล้ปันเมือ่อพึงพอใจชือว่าตรงนี้ ต้องมีสักวนนันอดทนมึงอย่าต้องเข้มแข็งและกูจะไม่แครใครทั้งนั้นถ้าที่บ้านกูยังไม่มีกินก็บอกาคนข้างหลังกูสำคัญมันเนืออื่นใดกว่าทุกสิ่งและเมื่อในน้ำตาเชื่อว่าสักวันต้องถึงปลายทาง<ป>คิดถึงบ้านมาที่เคยได้จากมาอ่อนแอไร้แลงตอนนี้ฉันเหนื่อย ผนใจน้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดเกือบตายต้องสู้กันต่อไปเพื่อคนข้างหลังต้องสบายยังมีแรงก,ก็ต้องสู้กันไปบางอาจมีท้อไม่เป็นไรอย่าพึงผ่อใจชีวิตยังมีพรุ่งนี้ไม่เคยเจอส้อนวพฉันไม่เคยเลยแครแลกอย่ามองตาปั่นไอคนที่ด่าฉันไม่แล้วแค่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงกลายันมอย មកទុំស្ងွာអូមកទៅបាយជើងផា การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบไปที่เมนูการเสนอราคาไม้หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยันให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้งหากมีเวนเดอร์แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มีเวนเดอร์ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูลเวนเดอร์เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไมา้แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไมา้ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆสแสดงอยู่ที่หน้าจอสามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหาเมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆให้ท่านทําการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอจากนั้นกดบันทึกให้ทําการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยันเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้งจนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น ข่าวดีเปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขาดับเบิลเอไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัตกระถินรกกระถินยาก,กระถินเทพามาฝ่ายบ้านมาปราบบ้านเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน6นิ้วความยาวไม่เกิน1.5เมตรย้ำไม่รับซื้อไม้โครงไม้งามไม้ไฝ่ไม้แลมไม้ผิดกฎหมายทุกชนิดสนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขาดับเบิลเอพบกับรายการ Facebook ไลฟ์สด ดับเบิลเดย์สิบสโปรโมชั่นกล้าต่างๆวันที่12เดือนธันวาคม2567เวลา14นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ